สวัสดีครับพบกับ Zerzis และเราอยู่ในเกม Creatures of Sonaria เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาเล่นกับเจ้าอะไรวันนี้ konomushi นะครับผมเป็นสัตว์ปีกกินเนื้อ tier สี่นะฮะดูท่าทางแล้วก็เหมือนแมงปอเลยนะเนี่ยภารกิจของเราในคลิปนี้ก็คือเอาชีวิตรอดให้ครบ สิบ วัน แล้วก็ฆ่าผู้เล่นให้ครบ สิบ ตัวนะครับนั่นแหละฮะเอาละใครชอบใจก็ฝากกดไลค์ให้กับ Zerzis ด้วยนะครับและไปตามลุ้นกันดูว่า konomushi จะสามารถมีชีวิตรอดได้หรือเปล่านะไปกันเลยอุ้ยเราโดนพิษอะไรเนี่ยหมอกพิษเหรอเฮ้ยผมโดนเหมือนผมโดนหมอกพิษเนี่ยแถวนี้มีหมอกพิษด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ jungle นะฮะผมเปิด map ดูก่อนโอ้แถวนี้ไม่ค่อยมีตัวเลยนะฮะซึ่ง konomushi มันบินได้นะนี่ดูท่าบินซะก่อน <laughs> ท่าบินโอ้โหท่าบินเอาเรื่องนะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่สามารถที่ฆ่าใครได้นะแย่จังเลยชีวิตของเราเนี่ยเป็นสัตว์ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปมาแถวนี้ เราจะฆ่าใครได้หรือเปล่าครับเนี่ย ซึ่งเลือดของเจ้า konomushi เนี่ยบอกเลยว่าเลือดกระจุ๋มดิ่มมากๆเลยนะฮะเลือดประมาณ สองพันแปดร้อย นะถ้าโตเต็มวัยนะที่ผมดูนั่นมันตัวอะไรนะครับนั่น มังกรเหรอนะอุ้ยมังกรนะครับอย่าไปยุ่งนะแถวนั้นอะไรเนี่ยใครทำเดี๋ยวบอกให้ผอ.ติดศูนย์หมด อ่ะโหยผมไม่ ไม่ทำแล้วงั้นอะ เดี๋ยวติดศูนย์ <laughs> โอ้นั่นไงนั่นไงตัวอะไรไม่รู้นะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ กระโดดหยองๆเลย แล้วมันทำป่าพิษอยู่ในนี่เหรอเนี่ย โอ้โห ตัวเมื่อกี้นั่นแหละเพื่อนๆครับแล้วตอนนี้ประสบปัญหา เราจะหาเนื้อจากไหนได้บ้างครับเนี่ย แถวนี้ไม่มีเนื้อให้เลย ไม่มีเนื้อให้ล่าให้กินเลยนะครับ ผมจะอดตายหรือเปล่าครับเนี่ยเพื่อนๆ ซากสัตว์กินพืชนะครับ แค่ใช้ชีวิตรอดไปวันๆนี่ก็เหลือแหล่แล้วฮะแต่ว่านั่นแหละก็คือมันต้องฆ่าให้ได้ไงฮะซึ่งคืนนี้ผมก็จะพักตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วนะนะซึ่งอื้อหือเรามาพร้อมกับด้วยความอยากอาหารนะครับแล้วก็มีความหนาวเหน็บจากพายุหิมะนะฮะซึ่งเราจะทำยังไงดีครับเนี่ยผมว่า น่าจะต้องบินไปหาอาหารสักที่หนึ่งนะ เฮ้ยนกกัดกันนะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขากัดกันเขากัดกัน เรียบร้อย อือหือแตกหนึ่ง ซึ่งอาหารนี่มันไม่พอประทังชีวิตหรอกครับ หายตัว นี่เขาบินได้ด้วยนะ เรียบร้อย โอ้โห ได้อาหาร หยิบซากครับผม ตอนนี้ซากคือสิ่งสำคัญ และตอนนี้โอ้โห มีพายุหิมะมาอะไรไม่รู้อีกแล้วนะฮะ ซึ่งข้างหน้าโอ้โห ตัวอะไรไม่รู้ตัวบักเป้งเลยนะ วันนี้เราจะอยู่แถวแถวแถวนี้แล้วกัน โอ้ย มีแต่ตัวอันตรายนะครับ แถวนี้ไปดูโซนนี้ดีกว่านะครับ ว่ามัน มีใครอยู่แหล่งน้ำหรือเปล่านะ โอเคไม่มีนะ ทางสะดวก ล่อนลงไป รีบกินรีบกิน โอเค บินขึ้นไป ค่ำคืนนี้ผมคิดว่าน่าจะพักแรมที่นี่แหละ ไปเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ โอเค เช้ามาแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมได้อาหารจากเอ่อเศษโคลาทอสนะฮะ ที่อยู่กลางแม่น้ำนะ เขาต่อสู้กัน ซึ่งโซนข้างๆนี่มีแต่ตัวอะไรไม่รู้นะ เต็มไปหมดเลยนะ เฮ้ย ผมโดนพิษอีกแล้ว เฮ้ย ตอนนี้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ damage นะครับ ได้ damage มานะครับ เฮ้ย ผมเห็น เหยื่อครับเพื่อนๆ เรียบร้อย หายตัว อยู่นิ่งๆสิหนู อยู่นิ่งๆสิหนู เรียบร้อย บิน <laughs> อุ้ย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  อุ้ยโดนพายุทอร์นาโด เชลโอ้โหแล้วอาหารผม กระดูกหักแล้วตอนนี้ แล้วมัน มาใกล้ๆผมอีกแล้วนะพายุทอร์นาโดเนี่ย โอ้มันพัดอาหารผมปลิวไปแล้ว กินน้ำก่อนนะ เช็คก่อนเช็คก่อน มีตัวหรือเปล่ามีตัวหรือเปล่า โอ้พัดอาหารผมปลิวไปเลยอ่ะ เอาเอา ผมเห็นนกตัวหนึ่งครับ นกตัวหนึ่งกำลังวิ่งมาทางนี้ กำลังบินมาทางนี้ไม่ได้วิ่งเถอะ เรียบร้อยหยิบซากครับบิน โอ้โห จอมกัดซาก <laughs> จอมหยิบซาก วางลงครับ วางลง นี่ โซยโซยโซยอาหาร เห็นเนื้อลอยได้เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเนี่ย เราจะออกเดินทางไปที่ไหนดี เอาละ ตอนนี้เราซ่อนกลิ่นเรียบร้อยนะ ผมจะล่าตอนกลางคืนได้หรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆ มันเป็นนกนี่หว่า เรียบร้อย แตกอีกหนึ่ง วางลง กินกินกิน คืนนี้พักที่นี่ก่อนละกัน เอาละเช้าแล้วละตอนนี้ ซึ่งตื่นมาเราก็หิวน้ำเลยครับเนี่ย เขาเห็นเรานะ ไอ้เจ้าอาราทุมตัวเมื่อกี้เนี่ยคือเขาเห็นเรานะฮะ เพื่อนๆคิดว่าผมจะเอาเขาได้หรือเปล่านะ ลองดูดิ มันบินหนีไปแล้ว โอ้โห เหมือนมันรู้เรียบร้อย อือหือ ผมกำลังจะย่องไปเอานกตัวนี้นะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ เฮ้ยมันเห็นน่ะ มันเห็น โอ้โห นกตัวนี้มันเห็น โอ้โห เอาเรื่องจัด เฮ้ย ตัวนี้ผมเอาได้หรือเปล่าเนี่ย ชุบคนหน่อยดิ ชุบคนหน่อยดิเพื่อน สวยงาม เรียบร้อย กินซาก <laughs> อุ้ย ตาแดงก่ำมาเลยนะครับ เอาไงดีเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยนกตัวนั้น นกตัวนั้น นกตัวนี้เลือดสองพันกว่าเลยนะ ยังไงไงมันมากินอาหารจริงด้วย โอ้มันบินไปแล้ว เดี๋ยวผมพักนอนตรงนี้ก่อนแล้วกัน เจอกันวันพรุ่งนี้ เอาล่ะ เช้าแล้วล่ะ โอ้โห ข้างหลังเรา มีสัตว์เต็มเลยนะฮะ ผมน่าจะแวะกินน้ำก่อนไหมเนี่ย แต่ว่าข้างหน้ามีตัวนิ่งอยู่นะ มีตัวนิ่งอยู่นะ อืมเรียบร้อย จบไปหนึ่งศพ มันตัวอะไรนี่มันตัวอะไร ตัวอะไรอะน่ะ ลองหน่อยดิ โอ้ลองไม่ทัน แน่ๆ เหมือนเขาจะรู้ว่าเราอยู่นั่นหรือเปล่า เขาเห็นนั่นน่ะ เดินถอยหลังใส่เราเฉย เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่น แตก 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 โอ้โหสี่คิว สี่คิวติดต่อกันน่ะ ไม่ธรรมดาแล้ว เอ้ย <laughs> ก็คงจะแค้นเราว่า เอ๊ะตัวนี้ มันเอาเรื่องจัด และตอนนี้ดูเหมือนว่าฝนจะตกหนักด้วยนะครับ เจอตัวผมเจอตัว คนอยู่กันหลายตัวน่ะ โอ้ น่าสงสารไม่อยากทำเขาหรอก สะกดรอยตามพวกนี้ดีไหม <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ เนี่ยอยู่นี่สามตัวเลยเนี่ย อาหารผมเนี่ย ผมรู้สึกสงสารขึ้นมาทันทีเลย บ้าเอ้ย เขากำลังเลี้ยงลูกอ่อนของเขานะครับ ซึ่งผมต้องไปดีกว่านะ แหมวันนี้เพชฌฆาตไม่ทำงาน งั้นเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะต้องนอนอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ นอนพัก เจอกันพรุ่งนี้เช้า อ่าและดูเหมือนจะเช้าแล้วนะฮะ ผมก็เริ่มรู้สึกหิวขึ้นมาแล้วนิดหน่อย ข้างหน้ามีตัวอะไรไม่รู้นะฮะ แต่รู้สึกว่า น่าจะโหดพอตัวนะฮะ โอ้ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็นแก๊งเขานั่นน่ะ โอ้ ดูสิครับ เป็นแก๊งเขาหมดเลยนี่เนี่ย ออกซิไดเซนหมดเลยนะฮะเนี่ย โอ้ โอเค เขาไม่เห็นเรานะ เนี่ย โอ้โห เยอะแยะ ออกซิไดเซนหมดเลยนะเนี่ย อันนี้อะไรอะ อีกแก๊งหนึ่งเหรอ โอ้ เขาอยู่กันแก๊งใหญ่เลยนะเนี่ย ออกซิไดเซนหมดเลยเนี่ย ดีนะผมยังไม่ค่อยหิว <laughs> ยังไม่ค่อยหิวแต่กินน้ำก่อนแล้วกัน แต่ผมเห็นตัวหนึ่งมันอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหมครับเนี่ย อันไหนตัวนั้นอะ มันอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลนะฮะ เอาแล้วเขาปีกตัวออกมาเองนะฮะ เขาปีกตัวออกมาคนเดียวนะครับ ซึ่งนั่นก็แปลว่า เขากำลังจะกลายเป็นอาหารของผมนั่นเอง เรียบร้อย <laughs> แตกไปหนึ่ง โพลทอสเลือดมันเยอะดิ โอ้เขาเดินมาใกล้แม่เขาแล้วนะครับ ต้องรอให้เขาปลีกตัวออกห่าง คือตอนนี้เขาติดแม่เขางอมแงมเลยนะฮะ แม่เขาหันมากัดผมทีเดียวนี้น่าจะด้องนะฮะ เอากัดกันแล้ว กัดกันแล้ว แล้วเราก็จะโดนละ เราจะก็จะโดนละ เฮ้ยมันเห็นเราได้ไงอ่ะ งั้นพักที่นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ อุ้ย ตัวอะไรมาไม่รู้อีกแล้วฮะ เขาไม่เห็นเรานะ เอาแล้ว เอาแล้ว กัดกันแล้วครับ โอ้รอดหรือเปล่านะ แล้วก็สว่างคาตานะฮะ โดนกัดแล้วตัวนั้น โบ๊ะ โบ๊ะ เรียบร้อย เอาเอา เอาเอาเอา เฮ้ยมันเห็นเราได้ไงอ่ะ แค่ โอ้โห จบกัน จบ
Zerzis say it's funky, Zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. Loading up that Oh, the graphics so tight. Ooh yeah, ooh yeah. Zerzis in the corner, game on all night. Mission after mission, we be reaching new height. What's the score? Zerzis, tell us what's right. Zerzis say it's funky. Zerzis say it's cool. Game review so hot, it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. eight bit or three D, man, don't matter to me. Ooh yeah, Zerzis got the lowdown on every R P G. Co-op to the showdown, gamers all agree. Zerzis, you're the master, you're the bee's knees.